สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ผ่านมาแล้วกว่า 700 วันที่ฉนวนกาซาต้องเผชิญกับความรุนแรง ความสูญเสีย และการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เสียงสะท้อนจากผู้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ คือคำว่านรกและความทรมาน ที่พวกเขาใช้เรียกประสบการณ์ในแต่ละวัน ขณะที่ความหวังในการยุติสงครามยังเลือนราง ท้องถนนในกาซาที่เคยเต็มไปด้วยร้านค้าและเสียงผู้คน บัดนี้กลายเป็นซากอาคารที่ถูกถล่มลงมา เด็กจำนวนมากเติบโตขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยที่ขาดน้ำสะอาด อาหาร และยารักษาโรค ความสิ้นหวังนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนบุคคล แต่สะท้อนถึงวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ทวีความรุนแรงขึ้น องค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศเตือนว่ากาซากำลังเผชิญกับการขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรง และความเสี่ยงด้านสุขภาพที่ควบคุมไม่ได้ หากความขัดแย้งยังคงยืดเยื้อต่อไป หนึ่งในประเด็นที่สำคัญคือ ชาวกาซาส่วนใหญ่เป็นพลเรือนที่ไม่ได้มีบทบาทในการต่อสู้ทางการเมืองหรือการทหาร แต่กลับต้องรับผลกระทบหนักที่สุด เด็กๆเติบโตขึ้นท่ามกลางสงคราม โดยไม่เคยสัมผัสกับความสงบสุข หลายครอบครัวต้องเผชิญกับความสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่อนาคตถูกพรากไปโดยสิ้นเชิง นักวิเคราะห์ชี้ว่าสถานการณ์นี้อาจก่อให้เกิดวงจรแห่งความรุนแรงที่ไม่สิ้นสุด เพราะความสิ้นหวังและความเจ็บปวดที่สั่งสมมานาน อาจผลักดันให้คนรุ่นใหม่เลือกเส้นทางแห่งการต่อต้านมากกว่าการเจรจาสันติภาพ และแม้จะมีแรงกดดันจากประชาคมโลก แต่โอกาสที่จะเกิดการเจรจาสันติภาพในเร็ววันยังคงน้อยมาก ความไม่ลงรอยทางการเมือง ความหวาดระแวง และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ทำให้ทุกฝ่ายลังเลที่จะประนีประนอม ในขณะเดียวกันทุกๆวันของการรอคอย คือความสูญเสียใหม่ที่เกิดขึ้นในกาซา สำหรับชาวกาซา 700 วันแห่งสงครามไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่คือชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิด ความหิวโหย และความทรงจำที่เต็มไปด้วยความเศร้าบนนรกที่ยังคงดำเนินต่อไป